เอาคือว่า จังไทยจังไทยจังไทย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ดิ้นดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ เอาเลยครับสองสองสอง สองสองพี่น้องสองสอง สอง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 เอาเลยครับเอาเลยครับ สอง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  สองสองพี่น้องสองสอง เอาแล้วครับดึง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 แล้วครับ ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมา จังหวะนี้พี่น้องจังหวะนี้ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไหวบ่ไหวบ่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอด อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ป๊าดพี่น้องเอ้ยปลาบึกครับ โอ้ยจะมาหมานเธอ รอดแล้วพี่น้องรอดแล้วครับ 2,360 บาทครับพี่น้อง โอ้ยปลาดมาตัวอ้วนข้างแน่แต่ปลาไหม ปลาดอีพ่ออีแม่คอย โอ้ย เอาพ่นว่าแห้งคักของสั่นพี่น้อง เบิ่งกันครับผมเอาเลยครับจอบแล้วพี่น้องจอบแล้วครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาแล้วครับคือบ่เนาะดอกบ่มันเต้าน้อยบ่ เอาบ่แมนครับ ปลาบึกครับเพิ่นว่า เอามา เอามาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้คุ้มค่าเลยดอก
เอา
ปลานิ่นน้ำปลาตองไก่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งครับผม
ใส่ปลานิ่นเนี่ย
สุดยอดครับสุดยอด มา ทำนี่ละว่าท่านเขาไม่ถือมันก็ถือร็อก ตัว โค้งโค้งโค้ง
ตัวเก่าไว้แล้ว
เอาละครับตัวที่มันหลุดแล้วครับพี่น้องมันก็วนๆเวียนๆอยู่แถวหน้ากล้องเนี่ยพี่น้อง <coughs> เอา เบิ่งอย่างว่านี่พี่น้องสิได้ว่าท่าน เบิดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพากันได้หลายครับ เอา เบิ่งกันพี่น้อง เอาดึงเลยครับ พันแล้วว่าสันว่าพี่น้องเอาเบิ่งกันครับ เอาเรียบร้อยครับ โอ้เอาตัวใหญ่ดีครับ สุดยอดครับ เอาเสี้ยนโต่งได้แล้วครับจะไปบ่อนใกล้แล้วครับ ดังเล่าดีพี่น้อง ดังเล่าดีครับเอามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยอยู่แต่ฟังพี่น้องสุดยอดครับ